ชายได้โชคดี มา ขอบคุณสำหรับรางวัลจากป้าชวนด้วยแล้วกันนะครับผม อยากเป็นอะไรตอนไหนร่างกายของผมเนี่ยให้ตรงนุ่มนมอย่างสุขุมก็คงสุขเจ สวยนักเกินหน้าเดินเกี่ยงคู่ดูดีสวยจนล้นคนดีแต่ก็สักทีไม่ลืมพระคุณ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า ต่อเนื่องกันเลยครับผมในช่วงนี้วอนลมฝากรักนะฮะไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาวบ้า
อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังทาง พาจะปวนปัน หน้าหน้าหน้าก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ต้องลมเคยสุขแค่สองแสนอาวรณ์ใจ ร้อนนอนก็นอนเดียวดายจง
เฮ้ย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  เฮ้ย
ลมจางพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นน้ำสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังทาง พาจะปวนปัน หน้าหน้าหน้าก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ต้องมาลงเคยสุขแค่สองแสนอาวรณ์
ใจร้อนนอนก็นอนอยู่เดียวดาย
จง
ใส่ ใส่ไว้ใส่ไว้ เชิญเชิญ ไปกันต่อในจังหวะสามชาติกันบ้างนะครับผมในช่วงนี้อยู่กับน้องเป้ยต่อเนื่องกันเลยฮะ ยาวไป โอ้โห เฮ้ย
จะเอายังไงกับหนู จะเลี้ยงดูหรือเปล่า ให้บอกมาเบาๆว่าจะเอายังไงคนยังไม่มีแฟนมาห่วงแหนของเมียเป็นลูกสาวคนเดียวแทบจะเปลี่ยวหัวใจ คงเสียรู้แป้าแม่ไม่ว่าอะไรคนแก่มีไฟแถมใจดี จะเอายังไงกับหนู อยากเลี้ยงหนูไม่เอ่ย แม่หนูยังไงเอ่ยได้หนูเคยมั่งมีบ้านไม่ร่ำไม่รวยแต่หนูสวยเป็นต่อป้าจ๋าอย่ารีรอรีบมาขอเสียที มัวทำลีลาเที่ยวดูท่าดูทีเชื่อใจหน่อยสิหนูมีเลสไน จึงบอกหนูไม่หลอกป้าแน่ถึงป้าจะแก่หนูก็ไม่แคร์อะไร รักคนแก่มีแต่อุ่นใจ ข้าวของนอกกายป้าให้ทั้งนั้น แต่ตอนนี้ไม่ไว้ใจ หรือไรจึงไม่คุยกันจะลองใจถึงไหนกันนั้น ทำที่ปากใครมาถึงบ้านก็หามานานไม่เคยทักสิ่งใด อยากเลี้ยงดูไม่
เฮ้ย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 เจ้าเจ้า โอ้โหเจ๊เก่งนี่สุดยอดจริงๆเลย
เดี๋ยวยกไว้แล้วกันนะครับผมว่า
เฮ้ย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 
โอ้ยขอบคุณที่ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่าฮะ วัยกำลังน่ารัก
จึงบอกหนูไม่หลอกป้าแน่ถึงป้าจะแก่หนูก็ไม่แคร์อะไร รักคนแก่มีแต่อุ่นใจ ข้าวของนอกกายป้าให้ทั้งนั้น แต่ตอนนี้ไม่ไว้ใจ หรือไรจึงไม่คุยกันจะลองใจถึงไหนกันนั้น ทำที่ปากให้มาถึงบ้านก็หามานานไม่เคยทักสิ่งใด จะเอายังไงกับหนู พูดให้รู้เรื่องก่อน ใจหนูน่ารักรอโดนหมอนำไป วันให้ลังโดกป้าใจขี้โกงให้หนูหลงทางไป ที่ไหนก็ป้าเพื่อนยิ่งช้ากันใหญ่คนแก่มีไฟแทนใจ
โอ้โหหนูจ๋า มีผัวหรือยังจ๊ะ ต่อเนื่องกันเลยครับผมมาเชื่อนี้อ้าวตามชาติจะเจอปัญญาไปครับผม เยอะ เยอะ จ้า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 มา
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วเขาไม่มาที่ควาย เขานั้นคงแลนายเบื่อนั่งหลังควายเมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันให้คอยน้ำตา ไปได้ดีมีค่าเราลืมสาวชาวนา คนซื้อที่น้อง ได้เจอคนแล้วกันแน่ ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวนานอนรักกันสุขเขาซื้อที่รวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน ก็ลัง
ช่วงนี้พร้อมงานพร้อม
เจอคนแล้วกันแน่ ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวนานอนรักกันสุขเขาซื้อที่รวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเบี้ยวคน
โอ้โห
ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน ก็ลัง
ต่อเนื่องกันเลยครับผมในช่วงนี้อ่ะภูไทยกันลองยาวไปยาวไป และช่างเธอคนงามขอไปตามตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา วันวานละหวังหน้าเสมอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปแล้วลืมได้ก็เชิญที่จนกับคนไร้เงินเดินยำโต๊ะน้องบอกว่าโต เอาไว้เอาไว้ เฮ้ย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  ละกอดกับละคนละจนละอันหน้ามันละจะบ่นว่าเหม็น กอดคนดีที่เม็น เนื้อเย็นละใจเต้นตาโต อาชื่นอกละชื่นใจ ชื่นใจละผัวไม่เป็นโก ตกเย็นเปลี่ยนเป็นทองโอ้อย่างนี้คือพี่ชาวนา อายาว เฮ้ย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  ไม่พวกใครละไกลลงน้องคงละพี่ให้เต็มท้อง ว่ายไปตามน้ำคลองน้ำนองรถพารา ไข่ก็ละเต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา น่าอายละขายหน้า แม่ปูจ้าเป็นตารากลากแล คนตกอายุไวมากเฮ้ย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  อาตินตุลากันละเทียน้องมีผัวใหม่ไปนา ไม่ดอกชอบหวานให้ทานละเมื่อนุนบุญแรง อาแม่นาไกลลง อาจากดงระวังจะต้องแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโซ เฮ้ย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 โอ้โหสุดยอด อาตินตุลากันละเทียอาน้องมีละผัวไม่ละไปนะ ไม่ดอกชอบ ให้ทานละนุนบุญแรง อาแม่นาไกลลง อาจากดงละวังจะส่องแสงอาถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามรอยโต อายา ยาเฮ้ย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  ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับในโอกาสตัวเองรอบนี้กันด้วยนะครับในเรียกว่าหนาแน่นหนาตากันเลยทีเดียวนะครับกับบทเพลงที่แนะนำขึ้นมาด้วยนะครับนะจัดกันให้ในรอบที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไทยดำลำพันธ์นะฮักบ่าวอีสานใต้นะครับหรือว่าลิ้นจี่กันด้วยนั่นเองนะครับนะขอกันมาก็จัดกันให้เลยจัดกันให้เลยนะครับนะตามคำแนะนำกันด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบถัดไปเรียกว่าขออนุญาตเบรกความสนุกสนานของ
ครับ อ่ะฮะ ครับ แล้วก็ ลิ้นจี่ ครับ
FC น้องๆนำสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะกับแฟนคลับหลายท่านที่เดินทางกันมาด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวรอบต่อไปขอเป็นรอบพิเศษสักนิดหนึ่ง
ครับ อ่า
นะครับนะเรียกว่าเป็นรอบของเฉพาะเจ้าหน้าที่นะของเรือนจำนั่นเองนะครับนั่นหนึ่งรอบในรอบถัดไปตรงนี้ด้วยนะครับยังไงตอนนี้เตรียมความพร้อมไว้ได้เลยเตรียมความพร้อมไว้ได้เลยนะครับนะหรือว่าท่านใดพร้อมแล้วขึ้นมาด้านบนเวทีกันมารอกันก่อนได้เลยเพราะว่าก่อนที่เราจะปล่อยในรอบนี้นะครับ
ครับ
เราขออนุญาตเชิญก่อนแล้วกันนะครับทางด้านของหมวดบอยนะครับวรวิทย์นะท่านหมวดวรวิทย์นะครับหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการนะครับบอกว่าขึ้นมาให้ทิปน้องๆนางรำขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
อ่า อ่า
นะครับ
พี่คุณฮะ
ครับผม
ขอถามหมวดบอยสักนิดหนึ่งฮะ
ถามว่า
พอจะเหลือให้นักดนตรีบ้างไหมฮะ
โอ้โหพอจะเหลือให้นักดนตรีบ้างไหม
เออ ครับผม
ถ้าปกติมา
อ๋อมี
มีเหรอ
ยกมือ อ๋อ
ไม่เขาขอจากเราหรือเปล่า
เออ
เขากวักมือว่าของเขาไม่พอหรือเปล่า
ผมขอตั้ง20ก็ยังดีครับผม
เรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับนะครับทางด้านของหมวดบอยนะหมวดบอยนะครับนะขออนุญาตเรียกหมวดบอยแล้วกันเนาะนะครับขึ้นมาเลยนะครับเรียกว่านำทีมงานของท่านขึ้นมาเลยเพราะว่ารอบถัดไปเป็นรอบพิเศษด้วย
ครับ อ่า
นะเป็นรอบพิเศษด้วยนะครับหมามาบอกว่าขอ
ร่วมสมัย
นะครับเน้นร่วมสมัยให้สักชุดหนึ่งได้เลยได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราจัดกันให้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับหมวดบอยขึ้นมาเลยนะมีทีมงานเพิ่มเติมมาก็เพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะเพราะว่าโอ้โหวันนี้นี่นางรำ3ทีมงานนี่เกือบ50ชีวิตได้
ครับ ครับผม
เกือบจะ 50ชีวิตได้
เดี๋ยวผมขอเป็นคนครับ
ครับผม
ผมขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อครับเอาเราเป็นนางรำของเขาด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่น้องน็อตน้องน็อตเดี๋ยวนี้เอา
เอา อีกแล้วแหมเหมือนตอนถ่ายรูปเมื่อกี้กูเลย ออกผิดช็อตตลอดเลยเราเนี่ย นะครับ
อ๋อขยอกเล่นครับเป็นมุกเฉย
ขอบคุณนะครับ ให้อาหารได้นะครับเห็นนี้ก็ให้อาหารได้นะครับ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมขอโทษ
ๆขอบคุณครับผม
นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับนะครับ แล้วหมวดบอยอยู่ไหนครับเนี่ย ขออนุญาต
นี่ คน
อะไรนะ
ใส่แว่นนี่คุณ
น้องน็อตครับน้องน็อตครับ เรานี่ตัวขายจริงๆเลย
เออ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเป็นน็อตทักทายกับแฟนคลับสักนิดนึงแล้วกัน
สวัสดีครับผมน็อตครับ
อ่า พวกเรากลับบ้านเถอะงั้นนะ
ตกใจ <laughs> ขอบคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมที่เอ็นดูน้องน็อตขอบคุณมากๆครับ
ถ้าเราออกมาขนาดนี้ผมไม่ต้องออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราลืมหมวดเบียร์หรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะ
เราลืมหมวดเบียร์หรือเปล่าเนี่ย
หมวดเบียร์อ๋อหมวด
ไอ้หมวดบอยไปเปลี่ยนชื่อเขาแล้ว
บอยอ๋อ ผมก็นึกว่ามีสองคน
หมวดบอยขึ้นมาแจกรางวัลหรือยังครับผม
ครับผมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วแจกรางวัลไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ยัง
เขาแจกรางวัลไปแล้วหรือยังเอ่ย อ๋อโอเคไม่รอหมวดบอยแล้วเจ้าหน้าที่มีเพิ่มไหมครับรอบนี้พิเศษของเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ขอลาลาบินด้วยนะฮะไม่ได้เล่นกันอยู่เดี๋ยวทดแทนบทเพลงอื่นให้แล้วกันเนาะ
ครับ
รอบนี้พิเศษเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เรียนเชิญเลยนะครับนั่นหนึ่งรอบในตรงนี้นะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับแต่ให้ทั้ง4ผลงานเพลงแล้วกันในรอบตรงนี้กันแล้วกันครับ
ช่วยพี่จะให้เจ้าหน้าที่เรือนจำในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนโสดคนโสดส่งเสียงหนึ่งทีจ้า
สวยตีใจคนไปหางาน โลกตี อาส่งละกับใส่เครื่องแยกมาสวยเหลือเกินอยากให้ชี แม่เจ้าตีน้องตีกระเป๋าได้กี พูดได้ใด อาวัน เอวเปยอาลังงานสลา หักอี สนองวาสนาของอายนะนะ ที่ไม่คนดีสิมีบุญบ่นอตามนี้ที่ได้บายสีทุกวันรำนา
ร้องได้ช่วยกัน ที่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมใจ
ไม่ยอมใจ
ว่าหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ที่เธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้เมื่อสอง ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
ยอดดวงใจได้โปรดน้องรักพี่ ได้ไหม อาพี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาเป็นเชมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้หรอกนะคนดี เอาเฮ้ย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  เอาช่วงนี้ขอสแกนหน่อยสแกนหน่อย
สแกนเหรอ คนละสแกน โอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าเจ้าหน้าที่นี่เขาสวยกันทุกคนเลย
โอ้ยน่ารักทุกคนเลย
ขอบคุณครับผม สวัสดีสวัสดีคนโสดร้องได้ช่วยกันดังๆมาขอบคุณครับ ที่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมใจ
ไม่ยอมใจ
ว่าหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ที่เธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้เมื่อสอง ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอา ที่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมใจ
ไม่ยอมใจ
ว่าหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ที่เธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้เมื่อสอง ส่งของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอา
ยอดดวงใจได้โปรดน้องรักพี่ได้